ส่วนว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็ยื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้จัดการเลือกตั้งสสในพื้นที่ที่มีปัญหาวันเดียวกับการเลือกตั้งสวครับเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินซึ่งหากกกต.ไม่ดำเนินการก็จะมีการฟ้องศาลอาญาต่อไปครับ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นคำร้องถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้พิจารณาการกำหนดวันลงคะแนนเลือกตั้งสสและสวให้เป็นวันเดียวกันทั่วประเทศเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้กว่า 3,000 ล้านบาท อีกทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาสุญญากาศทางการเมือง ลดความขัดแย้งและประชาชนไม่เสียเวลาไปเลือกตั้งหลายรอบซึ่งหากกกต.ไม่ดำเนินการอาจต้องยื่นฟ้องต่อศาลอาญาให้พิจารณาครับ
ผมเชื่อว่าในข้อเสนอที่การเลือกตั้งสสที่เหลือกับการเลือกสวในวันเดียวกัน อันนี้จะเป็นผลดี ซึ่งผมว่าถ้ากกต.ทำได้นะครับ แล้วก็มี มติในเรื่องนี้มันจะเป็น ผลงานชั้นโบแดงชิ้นโบแดงของกกต.ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้าคนไปขัดขวางในการที่จะลงคะแนนทั้งสสและสวใน 30 มีนา ผมเชื่อว่า ไม่มีแน่นอน ผมเชื่อว่าถ้าอันนี้เสนอเนี่ยไม่ช้า แล้วก็การที่ กกต.เนี่ยถ้าเกิดเห็นด้วยกับสิ่งที่พวกผมเสนอเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยและสมาชิกเนี่ยก็สามารถจะถอนเรื่องก็ได้นะครับ ที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยก็ดำเนินการได้เหมือนกัน นะครับ ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กกต.ต้องพิจารณา
โฆษกพรรคเพื่อไทยมองว่าหากมีการเลือกตั้งสสและสวในวันเดียวกันจะไม่เกิดการขัดขวางการเลือกตั้งอย่างแน่นอนเนื่องจากมีคนของม็อบประชาธิปัตย์ร่วมลงสมัครด้วย และจากการประเมินสถานการณ์การเปิดรับสมัครสวทั่วประเทศเมื่อวานนี้ก็ไม่มีปัญหาการขัดขวางแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนะครับเปิดเผยว่าวันที่ 7 มีนาคมนี้ที่กกต.เชิญหัวหน้าพรรคการเมืองหารือเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการเลือกตั้งสสใน 28 เขตภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาพรรคเพื่อไทยจะส่งว่าที่ผู้สมัครสส 5 คนของพรรคเป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมครับ